สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเล่าประสบการณ์การป่วยโควิด แล้วก็รักษาตัวที่บ้านนะคะ คำเตือนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปจากความเห็นส่วนตัวนะคะ ไม่ใช่เป็นคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์นะคะ หรือทางด้านยาแต่อย่างใด ผู้ฟังผู้ชมนะคะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก็อย่างที่ทราบนะคะว่าพี่ป่วยโควิดนะคะ เริ่มแรกเนี่ยติดจากสามีนะคะ สามีติดก่อนธันวาคมนะคะ โดยที่สามีพี่อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็มีญาติที่เขาไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะป่วยโควิดนะคะ แต่ว่าเขามีอาการแบบไอหน้าซีดเลยนะคะ เขาก็กลับมาเยี่ยม อ่า บ้านพักร้อนของเขาที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านพี่นะคะ ซึ่งเขาก็คือไม่อาจจะไม่มีข้อมูลไม่รู้หรือยังไงไม่ทราบนะคะ ก็นั่นค่ะวันแรกที่เขาเข้ามาพบมาเยี่ยมสามีพี่นะคะ เขาเป็นญาติกันนะ แล้ววันนั้นเนี่ยพี่ไม่ได้อยู่ด้วยพี่ไปทำงานนะคะ แล้วก็หลังจากวันที่ ยี่สิบแปด ธันวานะคะ เราก็มีนัดกินปีใหม่กันนะคะ เลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ก็เขาก็เลี้ยงอาหารพี่และสามีนะคะ ก็คือตามธรรมเนียมเวลาที่เขามาเยี่ยมเราก็จะแบบนี้ค่ะ มีเขาก็จะทำอาหารเลี้ยงครอบครัวเรา ก็ได้นั่งทานอาหารกับครอบครัวของญาติคนนี้นะคะ อยู่กันทั้งเย็นนะคะ ตั้งแต่หกโมงเย็นก็ถึงประมาณสาม สามสี่ทุ่มนะคะ ก็ ก็เป็นอันแน่นอนว่าโอเค รับเชื้อเข้าไปกันเต็มที่นะคะ ทีนี้เนี่ยสามีของพี่เริ่มมีอาการในวันที่ หนึ่งละนะคะ เริ่มมีอาการเจ็บคอ อาการไข้นะคะ ในวันที่หนึ่ง ทีนี้เนี่ยคือเขาก็เริ่มคลั่นเนื้อคลั่นตัวละนะคะ เราก็คอยสังเกต เออ ก็ยังคิดๆ แล้วก็พูดอยู่เลยว่ายันเนี่ยเรายังได้กลิ่นน้ำเสียที่บ้านนะ เออ มัน มันจะตีกลับ กลิ่นมันจะตีกลับขึ้นในฤดูหนาวนะคะ เราก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นโควิดนะนะคะ น่าจะเป็นหวัดธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย ก็วันที่เราก็ไม่ได้เอะใจแต่ก็ระวังรักษาตัวนะคะ นั่นคืออาการที่สามีพี่เป็นก่อนในช่วงแรก วันเสาร์อาทิตย์ที่หนึ่งที่สองนะคะ แล้วก็มาวันจันทร์นะคะ นั่นแหละก็สามีก็คาดว่าเออเนี่ยเป็นอาการของไข้หวัดเนี่ย น่าจะลองตรวจดู เพราะว่ามันอาการเป๊ะเลยอย่างที่เขาลิสต์ไว้นะคะ ก็เลยโทรไป หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด นะคะ หรือว่าเป็น call center ของพยาบาลที่สวีเดนนะคะ เราก็โทรไปแล้วก็ได้รับ เอ่อ เอ่อ ขอ เอ่อ ขอชุดตรวจนะคะ เขาก็มีการส่งชุดตรวจมาที่บ้าน แล้วก็อลันก็ได้ทำการตรวจในวันจันทร์
นะคะ
ก็รออีกประมาณ สอง วันก็ได้รับผลตรวจนะคะ ผลตรวจเนี่ยเราก็เปิดดูวันในวันที่ หก นะคะ ช่วงระหว่างนั้นเนี่ยจริงๆพี่บอกเลยไว้ก่อนเลยว่า คือพี่ทำงานดูแลคนแก่นี้ก็ระวังกับสามีอยู่แล้ว คือเราก็เตรียมตัวกันไว้ก่อนว่าเออเนี่ยจะแยกเตียงกันนอนช่วงนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิด เอ่อ พี่ติดจากที่ทำงานมาเนี่ยจะได้ไม่ ไม่ ไม่ติดเขานะคะ สามีก็นอนข้างบนที่ เอ่อ ห้องนอนเดิม แล้วก็พี่ก็ลงมานอนชั้นล่างนะคะ นอนโซฟา ทีนี้วันที่หกที่เรารู้ผลเนี่ย พี่จะต้องทำงานตอนเช้าด้วย หกโมงเช้านะคะ แล้วก็อลันเนี่ยเพิ่งรู้แบบผลแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ รีบลงมาบอกเลย เธอ เธอ ฉันน่ะติดโควิด ฉันได้ผลเป็น โพสิทีฟล่ะ โอเค งั้นก็น่าค่ะ ตีสามตีสี่พี่ต้องรีบแจ้งที่ทำงานนะคะ มันจะมี เอ่อ เอ่อ แผนกที่ทำกลางคืนนะคะ ก็โทรไปบอกเขาว่าเนี่ย เอ่อ ติดโควิดแล้วนะ ก็ไม่ไปทำงาน อาการที่เราเริ่มป่วยนะคะ แล้วก็เป็นโควิดนะคะ คือของสามีพี่เนี่ย อาการเนี่ยถือว่าเขาบอกเองนะคะ บอกว่าเนี่ยคือไม่หนักนะคะ เพราะว่าพี่ดูแล้วเนี่ยอาการเนี่ยเบากว่า เอ่อ ไข้หวัดประจำฤดูนะคะ เขาไอมากกว่านี้อีกนะคะ ก็คือเจ็บคอเป็นไข้นะคะ มีไข้แล้วก็ไอนะคะ ส่วนของพี่เนี่ยก็คือนะคะ อาการหวัดช่วงแรกเนี่ย เอ่อ ปวด แต่ปวดหัวเนี่ยเนี่ย โอ้โห ปวดมากนะคะ ถามว่าปวด เอ่อ เหมือนไมเกรนไหมนะคะ ของพี่ พี่มีความรู้สึกว่ามันปวดหัวแบบแปลกๆนะคะ ไอ แล้วก็แบบ เอ่อ คัดจมูกนะคะ เยอะ เยอะเลยนะคะ น้ำมูกไหลแบบ เอ่อ ตัน แต่ว่าไม่ได้ไหลแบบ เอ่อ เป็นขี้มูกเขียวอะไรเงี้ย ไม่ใช่ คือเป็นอาการหวัดนะคะ ก็คือสภาพคือพี่ก็ลุกขึ้นมาทำกับข้าว ทำนู่นทำนี่ เอ่อ ดูแลสามีได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สามีเขาก็ไม่ ส่วนสามีเขาก็ไม่ได้ เอ่อ อลันเขาก็ไม่ได้ป่วยมากนะคะ เขาก็ เอ่อ มีนอนพักนะคะ แต่ไม่ถึงกับแย่มาก มีโทรคุยทำงานนิดเบาๆอะไรอย่างเงี้ยพอได้นะคะ เราก็ถือว่าโชคดีที่เราไม่ได้มีอาการแบบป่วยหนักนะคะ นั่นคืออาการทั่วๆไป แล้วก็ในช่วงแรกเนี่ยพี่บอกเลยนะคะว่าเราไม่คิดว่าจะป่วยเป็นโควิด เพราะว่าเรายังคงได้กลิ่นทุกอย่างนะคะ ในช่วงแรกของการป่วย แล้วก็ของเรื่อง เอ่อ เขาเรียกว่าอาการ เรื่องไม่ได้กลิ่นเนี่ยพี่บอกเลยเลยว่า สำหรับใครที่คิดว่าเป็นโควิดแล้วเอาตัวนี้เป็นตัววัดนะพี่บอกเลยว่าคืออาจจะไม่เสมอไปนะคะเพราะว่าตลอดการป่วยของอลันเนี่ยอลันได้กลิ่นทุกอย่างนะคะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ส่วนของพี่เนี่ยตรง เงื่อนไขที่บอกว่าได้กลิ่นเนี่ยช่วงแรกเนี่ยสิบเจ็ดวันแรกเนี่ยพี่ยังได้กลิ่นปกตินะคะแต่พอ หลังจากนั้นนี่คือกลิ่นเริ่มหายละเริ่มหายนะคะนั่นคือ มันสำหรับ พี่เองเนี่ยมันไม่ใช่เป็นอาการที่ เป็นอาการหลักเลยนะคะจะเป็น ไอเนี่ยคือจะเป็นเรื่องหลักเลยนะคะนี่คืออาการคร่าวๆก็ถือว่าไม่หนักมากนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็โควิดวันที่สี่แล้วนะคะก็เมื่อวานเนี่ยไข้ขึ้นสามสิบแปดก็ไม่มีอะไรน่ากลัวก็เหมือนอารมณ์เหมือนหวัด เป็นเป็นไข้ทั่วๆไปนะคะมีมีไข้อะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะได้ชุดเทสที่ทาง จังหวัดนะคะหรือว่าหน่วย ศูนย์พยาบาลประจำจังหวัดมณฑลเนี่ยเขาส่งมา ก็ ทำการขอผ่าน มือถือนะคะคอมนะคะแล้วก็เขาก็มาส่งชุดเทสที่บ้านนะคะแท็กซี่มาส่ง นี้มาจะจะดูมาดูกันนะว่าทำยังไงนะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะชุดตรวจโควิดนะคะ อันนี้เป็นชุดตรวจ ที่บริการตัวเองนะคะ ก็จะมีหลอดหลอด หลอดหลอดนี้นะคะเป็น แท่งเอาไว้ป้ายคอกับอันนี้จานฮะเขาจริงๆจานนี้ เอาไว้แบบว่าถ้าแบบว่าเรา ป้ายป้ายที่คอแล้วมีเสลดอะไรติดมาเนี่ยก็เอา ลูบๆกับจานนี้นะคะแล้วก็ เอาส่วนที่เป็นเสลดสลิม หรือว่าของเหลวที่ไม่ต้องการเนี่ยป้ายในจานนี้นะคะ ข้างในนี้ก็จะมี คำแนะนำ ที่การแล้วก็ ชุดเทสนะคะที่ ก็ ประมาณนี้ ก็จะเอา จานนี้นะ นี่เขาก็จะมีชื่อให้เราด้วยนะคะก็จะประมาณ หลอดนี้แล้วก็ ขออย่างนิดนึง รักษาตัวยังไงนะคะ ในขณะที่อยู่บ้านป่วยเป็นโควิดนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าที่สวีเดนเนี่ยเวลาเป็นหวัดนะคะ เขาก็ไม่ให้ไปโรงพยาบาลอยู่แล้วนะคะ มันก็ไม่ได้มียารักษาอะไรพิเศษนะคะ ก็คือยาที่ใช้ รับประทานนะคะ รักษาตัวก็จะเป็นพวก ยาแก้ปวดหัวแก้ไข้นะคะ น้ำมูกไหลนะคะ ซึ่งยาพวกนี้ที่สวีเดนเนี่ยก็จะเป็นยา receptfri นะคะ ก็คือไม่ต้องใช้ใบสั่งแพทย์นะคะ ก็ไปซื้อได้ตามเคาน์เตอร์ หรือว่าร้านขายอาหารทั่วไปเขาก็จะมีขายนะคะ ทีนี้ที่บ้านพี่เนี่ยก็จะมียาพวกนี้เนี่ยติดบ้านไว้อยู่แล้วส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยเราก็ไม่ใช่แบบเป็นมนุษย์แบบมนุษย์หุ่นยนต์ไม่ป่วยไม่ไข้อย่างเงี้ย <laughs> เราก็จะป่วยเป็นประจำนะคะ เป็นพักๆอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นยาพวกนี้เนี่ยก็เลยซื้อติดบ้านไว้เสมอนะคะ นั่นคือ พอเราเป็นโควิดปุ๊บนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ยาพวกนี้ก็หยิบออกมาใช้ นะคะ เอ่อ ที่ได้ใช้เยอะคือยาแก้ไออะค่ะ ใช่ไหม เพราะจริงๆเนี่ยคือเราไอเยอะมากนะคะ คือไอแบบไม่ได้หนักนะคะ ไม่มีอาการข้างเคียงอื่นๆ คือไอก็เอายาแก้ไอที่ซื้อตามเคาน์เตอร์ทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ มารับประทานนะคะ ก็ เอ่อ ยาแก้ไอเนี่ย หลักๆเลยที่ทั้งพี่และอารันเนี่ยจะใช้บริการนะคะ ส่วนยาแก้ปวดหัวเนี่ยอารันก็จะใช้เป็นระยะระยะนะ ของพี่เนี่ยตลอดระยะเวลาการป่วยเป็นโควิดเนี่ย <laughs> พี่กินไปเม็ดเดียวนะคะ เพราะว่าในเรื่องหลักการทานยาของพี่เอง พี่มีความเชื่อว่านะคะ จริงๆยาเนี่ยมัน เอ่อ มีไว้เพื่อบรรเทาอาการเจ็บป่วยของเรานะคะ แต่เราไม่จำเป็นต้องกินไว้ล่วงหน้า เพราะหวัดแล้วก็โควิดเนี่ยมันต้องให้ภูมิของร่างกายเราอะ เอ่อ สร้าง เอ่อ ต่อสู้ด้วยตัวมันเอง เพราะฉะนั้น ยามันเป็นตัวที่อาจจะไปลดทำให้ภูมิในร่างกายของเราเนี่ย เอ่อ ทำงานน้อยลงหรือเปล่านะคะ พี่ก็เลยไม่ค่อยจะทานยา ถ้าเกิด ไม่ไหวก็ค่อยทานนะคะ แล้วก็มีอีกอาการคือคัดจมูกมากๆจนแบบว่าหายใจไม่ได้เลยนะคะ อันนั้นก็ต้อง ต้องใช้ช่วย เพราะว่าก็โทรไปถามพยาบาล call center ของที่นี่นะคะว่าควรจะใช้ยังไง เขาก็บอกว่า เนี่ยถ้ากลางวันเนี่ย เอ่อ เราไม่เป็นอะไรไม่จำเป็นต้อง เอ่อ เอ่อ ใช้ยาก็ได้นะคะ เอ่อ ไว้ตอนนอนค่อยใช้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็แนะนำมาซึ่งจริงๆเป็นประโยชน์มากนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนรู้ด้วยว่าอย่าใช้ยาพร่ำเพรื่อนะคะ ใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้นนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ เอ่อ ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยทำงานนะคะ และสร้างภูมิเพื่อจะป้องกันการเจ็บป่วยโควิดของเราในครั้งต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ยาเมื่อจำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นพี่บอกเลยว่าพี่ไม่มียาพิเศษอะไรเลยนะคะ ให้ร่างกายปรับตัว ให้ร่างกายสร้างภูมิขึ้นมาเอง ล้วนๆค่ะ การดูแลรักษาตัวในช่วงโควิดนะคะ สิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเนี่ย พี่ไม่มีเคล็ดลับอะไรพิเศษนะคะ นอกจาก พยายามนอนให้ได้นะคะ ปกตินะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบว่าปกติที่สุดนะคะ ก็คือพี่เคยอ่านในคำแนะนำนะคะ ว่าทำยังไงเขาบอกว่า กิจวัตรประจำวันของเรา ถ้าเราไหวนะคะ ก็ ทำปกตินะคะ เช่น ดูแลบ้าน ทำความสะอาดบ้าน ทำกับข้าวถ้าไหวนะคะ เพราะว่าการนอนนะคะ มัน มันดีโอเค ถ้า ถ้าเราต้องการนอน ร่างกายเราไม่ไหวก็นอนนะคะ แต่ถ้าพอไหวเนี่ยให้ลุกขึ้นมา แล้วก็ทำกิจวัตรของตัวเองปกตินะคะ ก็คือ ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีส่วนช่วยเรื่องกระเพาะลำไส้ของเราให้ทำงานปกตินะคะ ซึ่งตลอดระยะเวลาการป่วยโควิดของพี่เนี่ยคือพี่ไม่ได้ คือมีนอนทั้งวันแค่วันสองวันช่วงที่เรามีไข้นะคะ จากนั้นเนี่ยก็พยายามไม่นอนเลยนะคะ เอา คือ คือเหนื่อยก็งีบอะไรเงี้ย แต่ว่า เอ่อ พยายามให้กิจวัตรประจำวันในชีวิตของ ของเราเนี่ยปกติให้มากที่สุดนะคะ เพื่อรักษาสมดุลในลำไส้กระเพาะของเรา เพราะว่ามันยังต้องทำงานนะคะ มันยังต้องขี้ต้องเยี่ยวนะคะ เอ่อ ยังต้อง ต้องกินสามเวลานะคะ ตามที่เราเคย เอ่อ กินมา คือทำยังไงก่อนป่วยก็ทำอย่างนั้นก่อนป่วยนะคะ รักษากิจวัตรประจำวันของเราให้คงที่สม่ำเสมอนะคะ เพราะว่ายังมี เอ่อ ร่างกายทั้งร่างกายส่วนอื่นๆที่ยังคงต้อง เอ่อ เหมือนเดิม ทำงานเหมือนเดิมนะคะ เพื่อคงสภาพนะคะ ถ้าไหวก็ลุกขึ้นมานะคะ ถ้าไม่ไหวก็ค่อยนอนนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ที่มีอะไรบ้างก็สิ่งที่ต้องมีนะคะ ก็คือเทอร์โมมิเตอร์กับ oximeter นะคะ เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยจำเป็นมากนะคะ บอกเลยก็คือ เอ่อ ต้องใช้ วัดไข้ตลอด เพราะว่า เอ่อ ในช่วงที่เรามีไข้เนี่ย คือก็ ร่างกายกำลังต่อสู้กับเชื้อโรคใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็คือ เอ่อ วัดไข้จำ จำเป็นมากแล้วก็สำคัญนะคะ ก็อย่างพี่แล้วก็อลันสามีนะคะ เราวัดไข้แบบ บ่อยที่สุดเท่าที่ทำ ทำได้คือแบบ สามชั่วโมง สี่ชั่วโมงก็วัดละนะคะ ทีนี้จากที่เราวัดไข้มาเนี่ย มันจะเป็นดัชนีบอกความ เขาเรียกว่าสถานะการป่วยของเราได้ดีมากนะคะ เวลาเราคุยกับ เอ่อ แพทย์หรือว่าพยาบาลนะคะ ข้อมูลตรงนี้จำเป็นมากนะคะ อย่างที่ พี่วัดไข้ของพี่มานะคะ ช่วงเป็นโควิดก็คือ ช่วงที่มีอาการไข้เนี่ยมีครั้งเดียวนะคะ คือช่วง สามสี่ วันแรกของการ ติดเชื้อนะคะ ก็คือไข้สูงประมาณ สามสิบแปด จากนั้นก็คือวัดทุกวันก็คือไม่มีไข้สูงถึง สามสิบแปด อีกเลย ทีนี้ของอลันเนี่ยก็คือเขามีไข้ช่วงแรก สามสี่ วันแรกของการป่วยติดเชื้อนะคะ ตั้งแต่เริ่มมีอาการเขาก็ไข้ขึ้นนะคะ ก็วัด จากนั้นนี่คือเขาก็พอเจ็ดวันปุ๊บเนี่ยเขาแบบปกติมาก คือ อาการทุกอย่างก็หายไปไม่มีไข้เลยนะคะ จนวันที่สิบนะคะ วันที่สิบ อ้าว อาการเขากลับมามีไข้อีกครั้งหนึ่งนั่นแหละค่ะ พอช่วงที่มีไข้ขึ้นปุ๊บเนี่ย เราได้รับข้อมูลจากพยาบาล เอ่อ call center เขาก็บอกว่าเนี่ยถ้ามีไข้ปุ๊บนะ ต้องให้รีบติดต่อศูนย์อนามัยทันที เมื่อมีไข้สูงขึ้น สามสิบแปด องศานะคะ อลันไข้สูงนะ ไม่พี่ไม่มีแล้ว พี่มีครั้งเดียว เราก็ติดต่อ กับ call center นะคะ เขาก็ส่งรถพยาบาลมาโควิด เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยขาดไม่ได้เลย เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก แล้วก็ oximeter นะคะ การรักษาอาการป่วยโควิดนะคะ มีหลักเกณฑ์นะคะ ของพี่เองนะคะ อยู่สองอย่างก็คือ รักษาตัวให้แข็งแรงเร็วที่สุดนะคะ ทำใจสบายๆ ไม่เครียดนะคะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้ตัวเราเองเนี่ย ต้องไม่ไปแพร่เชื้อกับคนอื่นนะคะ ก็คืออยู่ในบ้าน ช่วงแรกๆเนี่ยค่ะ ที่ติดโควิดเนี่ย ถามว่ากลัวไหม กลัวค่ะ กลัว กลัว กลัวว่ามันจะแบบว่ามันเป็นโควิดที่ร้ายแรง สิ่งหนึ่งที่ก็ทำใจกลางๆนะคะว่า คือ ถ้าเรา ไม่เป็นโควิดเนี่ย ก็คือมันก็ต้องอาศัยวัคซีนใช่ไหมคะ แต่วิธีที่สุดก็คือ การเป็นโรคอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย เพื่อทำให้เราสตรองขึ้นนะคะ แข็งแรงขึ้นนะคะ จริงๆมันเป็นผลดีกับตัวเรานะคะ เราจะได้สตรองขึ้น แล้วก็มีภูมินะคะ ไวรัสที่มันพัฒนาตัวขึ้นของมันเองนะคะ มันก็จะมีสายพันธุ์ที่เป็นญาติกันนะคะ เพราะฉะนั้น ป่วยเลย ไม่ดีค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องป่วยบ้างนะคะ ก็ พอหายแล้วเนี่ยรู้สึกว่าโอเค โอ้ ขอบคุณสวรรค์ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่เรามีภูมิในร่างกายแล้วนะคะ เราจะได้ดำรงชีวิตและสายพันธุ์ ของเรานะคะ อยู่ต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นการเป็นโรคพวกนี้เนี่ย พี่ว่ามันจำเป็นสำหรับมนุษย์นะคะ ในการ พัฒนาสายพันธุ์ของตัวเราเองให้เข้มแข็ง สิ่งที่เราต้องตระหนักว่า โควิดเนี่ย พอมันเข้ามาในร่างกายเราแล้วเนี่ย คือเราไม่รู้ว่าแต่ละคนจะมีปฏิกิริยาตอบสนองกับเชื้อโรคตัวนี้ยังไงนะคะ เพราะอย่างพี่เนี่ยก็คือถือว่าโชคดีไม่ป่วยหนักมากนะคะ แต่ว่าถ้าไป โควิดเข้าไปในร่างกายของคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ หรือว่า มีความผิดปกติอื่นๆ เขาอาจจะไม่รอดหรือว่าหนักป่วยหนักกว่านี้นะคะ เพราะนี่คือสิ่งที่เราไม่รู้ซึ่งแบบไม่มีใครตอบได้นะคะ นี่คือความน่ากลัวของโควิดมันอยู่ที่ตรงนี้เองนะคะ ว่า คุณรับโควิดเข้าไปแล้วคุณจะอาการขนาดไหนนะคะสิ่งที่เราก็ควรจะกลัวแล้วก็ระมัดระวังคือเนี่ยแหละค่ะถ้าไปติดคนอื่นแล้วเขา ร่างกายของเขามีปฏิกิริยา ตอบสนองกับโรคนี้เนี่ย ไม่ดีอาจจะป่วยหนักนะคะนั่นคือสิ่งที่เราต้องกลัว อีกสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือพี่คิดว่าเรื่องการเตรียมตัวเนี่ยดีที่สุดนะคะ เราบอกไม่ได้ว่าเราจะไม่ป่วยเลยพี่คิดว่าเนี่ยเป็นคำพูดที่มันทำไม่ได้นะคะ เราระวังแค่ไหนเนี่ยสักวันหนึ่งเราอาจจะมีพลาดก็ได้นะคะการพลาดเราเตรียมไว้ก่อนเลยนะคะสิ่งที่เราควรจะเตรียมตัวก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราคิดไว้ก่อนเลยถ้าสมมุติว่าเราป่วยเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะจริงๆพี่บอกเลยว่าพี่กับสามีเนี่ยเราเขียนพินัยกรรมไว้เลยคุยกันไว้เลยขอที่อยู่ญาติไว้เลย เอ่อ ญาติพี่น้องเธอถ้าเธอติดโควิด ต้องให้ฉันเลยเบอร์โทรศัพท์อีเมลอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราก็ทำการเตรียมตัวไว้ก่อนเลยสมมุติว่าสี่สิบวันถ้าฉันป่วยคุยกันไว้ก่อนนะถ้าฉันป่วยเธอป่วยเราทำไงกันนะคะสำหรับคนที่อยู่ตัวคนเดียวเนี่ยต้องเตรียมตัวไว้เลยนะคะซื้อ พวกยายาสามัญประจำบ้านพวกไข้หวัดเนี่ยแหละค่ะแก้หวัด เอาเตรียมไว้สัก เจ็ดแปด วันหรือสิบวันนะคะแล้วก็หมดแล้วค่อยไปซื้อนะคะแล้วก็คุยกับญาติคุยกับเพื่อนๆไว้นะคะว่าถ้าถ้าเราป่วยเนี่ย เราขอความช่วยเหลือจากเขาได้ไหมนะคะจะซื้อกับข้าวซื้ออาหารยังไงนะคะก็ต้องคุยเตรียมตัวไว้ก่อนนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเงินนะคะสมมุติว่าเราป่วยสักสี่สิบวันห้าสิบวันเนี่ย ทำไงเราถึงจะอยู่ได้นะคะไม่ไม่เดือดร้อนมากนะคะก็คือต้องเตรียมเงินนะคะไว้สำหรับเมื่อที่เราป่วยเป็นโควิดคือเราทำอะไรไม่ได้เลยนะคะถ้าป่วยหนักมากแล้วลูกนะคะจะอยู่ยังไงถ้าเรามีลูกนะคะต้องต้องคิดไว้นะคะทีเนี้ยเพื่อนพี่คนนึงเนี่ยเขามีลูกนะคะลูกเล็กๆเนี่ยแหละประมาณ พี่จำอายุไม่ได้แต่ว่าช่วงที่ป่วยเนี่ยลูกเล็กๆเนี่ย ก็อยู่กับเขานะช่วยเหลือเรื่องอาหารน้ำอะไรเงี้ยคงไม่ได้ไม่ได้เล็กมากนะคะลูกไม่ติดนะคะก็เขาไปตรวจละแต่ว่าถ้าถ้าจะให้ดีเนี่ยคือก็คือ เราเตรียมไว้เลยถ้าเราสามารถคุยกับญาติให้ดูแลลูกของเราได้เนี่ยก็จะดีมากนะคะเราจะได้แบบ ไม่กังวลนะคะแล้วก็นอนป่วยแบบ แบบสบายสบายสบายใจหน่อยนะคะนี่คือการเตรียมตัวพี่ว่าสำคัญมากนะระเบียบปฏิบัติในการป่วยโควิดเนี่ยแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะคะ เราอยู่ประเทศไหนนะคะก็ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ระเบียบของประเทศนั้นนะคะอย่างเช่นพี่อยู่ในประเทศ Sweden นะคะเขาก็ มีกฎระเบียบออกมาว่าถ้าสมมุติว่าเราเริ่มมีอาการไข้หวัดนะคะก็ให้รีบติดต่อพยาบาล call center นะคะหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะคะเพื่อขอชุดตรวจนะคะในช่วงระหว่างที่รอชุดตรวจนะคะต้องกักตัวนะคะออกไปทำงานไม่ได้นะคะทีนี้ตามหลักเกณฑ์เนี่ยอย่างพี่ทำงานนะคะเขาก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีอาการนะคะหลังจากผลตรวจออกมาเป็น positive นะคะก็อยู่บ้านเจ็ดวันหลังจากนั้นก็ไปทำงานได้เลยนะคะถ้าไม่มีอาการอะไรเลยนะอันนี้เป็นกฎระเบียบของที่ทำงานแต่ว่าของพี่เนี่ยมีอาการพวกไอ ปวดหัวนะคะแล้วก็มีน้ำมูกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะเขาก็บอกว่าให้รอจนไม่มีไข้นะคะแล้วก็ไม่มีอาการสองวันสี่สิบแปดชั่วโมงพี่มีอาการนะคะต้องรอให้อาการเหล่านี้เนี่ยหายไปก่อนนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วอาการพวกนี้เนี่ยมันเป็นระยะยาวนะคะเช่นพวกไออย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า บางทีมันก็ บ่งบอกอะไรไม่ได้นะคะก็เลยดูที่อาการไข้การมีไข้แทนถ้าอุณหภูมิในร่างกายเราสูงก็ก็ถือว่าอยู่ในช่วงอันตรายอยู่นะคะก็ให้กักตัวแล้วก็อยู่ในบ้านไม่ต้องมาทำงานนะคะถ้าสมมติว่าเราป่วยนะคะคนในบ้านเราป่วยนะคะเราก็ไปทำงานไม่ได้เหมือนกันนะคะทีนี้มันก็มันก็จะใช้หลักเกณฑ์ เดียวกันนะคะก็คือ เราก็ต้องรอจนสามีหรือว่าคนในบ้านของเราเนี่ยสุขภาพเขาไม่ติดต่อก่อนถึงจะกลับมาทำงานได้อันนี้ช่วงนี้เนี่ยคือข้อมูลเกี่ยวกับโควิดเนี่ยเปลี่ยนแปลงบ่อยโควิดเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆเนี่ยยังไม่นิ่งดูฟังจากคลิปนี้แล้วเนี่ยยังไม่พอนะคะก็ต้องไปเช็คกับเว็บไซต์ของทางการนะคะของ Sweden ก็คือ Folkhälsomyndigheten นะคะเดี๋ยวพี่จะใส่ลิงก์ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะค่ะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยต่อท่านผู้ชมนะคะหากมีข้อติชมแนะนำประการใดนะคะก็สามารถส่งได้ที่อีเมล info at ชื่อ dot se นะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะกด subscribe ในช่อง YouTube Channel ของพี่ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ